อันนี้คือ
คืออะไร
อันนี้คือหญ้าซุปเปอร์ลีฟเหรอ ใช่ไหม
<laughs> อย่าเล่นดิอย่าเล่นเอาจริงเอาจริง เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟมาให้ดูต้นเป็นยังไงสุดยอดเลย
นี่ไง สวยไหม
จะเป็นต้นคล้ายๆข้าวโพดเนาะ
ใช่
ใบจะเนี่ยมันจะสีแบบมันจะเป็นอ่อนๆนะใบมันเหมือนข้าวโพด
เป็นเรีย เป็นป่องป่อง
มันก็เป็นป้องหมดแหละหญ้านั่นนะ แต่แบบเขาจะมีความเหมือนความอ่อนอะไรอย่างงี้นะเนาะ
อะไรเนี่ย กินกำลังอร่อย
จะไม่เหมือนใครอ่ะ เดี๋ยวมันก็มันเขาเรียกอะไรนะมันก็ปีที่2ปีที่3แล้วเนาะ เราไม่ค่อยได้ดูแลด้วยนะเนี่ยแต่มันก็ยังงามอยู่ เป็นหญ้าสีอ่อนสีเขียวอ่อนสวยๆอ่ะส่วนตัวเราชอบ
ธรรมชาติ
อันนั้นก็เอาไว้ก่อนนรกจักรพรรดินั่น
ธรรมชาติล้วน
ธรรมชาติลงโทษ
ๆใช่อยู่ในโคก
<laughs> อันนี้ท่อนละ1 บาทนะท่อนละ1
บาท
บาทแล้วกันนะ
ใช่
นรกจักรพรรดิก็ไว้นั่นแหละเลย อันนี้เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟตัดออกมาดูต้นหนึ่งดิมีไหม
เอาต้นสวยเลยเหรอ
ตัดออกมา
เอาเถอะ
เอาต้นสวยๆนั่นแหละเอาออกมา
รอแป๊บนึง
ต้นมันเหมือนข้าวโพดแบบไหนอยากรู้ มาโชว์ดิ
เหนียว
เหนียวอยู่แล้ว
นี่เลย
นี่เป็นป้องเห็นไหม มาดู
นี่ค่ะ
ก็โชว์สิโชว์สิโอ้
อ๋อ นี่ไง
นี่ให้ดูให้ดูไล่ดู
นี่ไง
มันเหมือนข้าวโพดนะมันขาวๆเห็นไหม
ใช่
จอขาวๆนะนี่
เออ
โอเคก็สอบถามมาได้
ซื้อแล้ว
ให้เขื่อนสุบุรีท่อนละ1 บาทไม่รวมค่าส่งจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา
ใช่
มีอยู่ประมาณ ไม่แน่ใจไม่ถึง1,000 ท่อนหรอกมั้งรวมทั้งหมดนี้
น่าจะไม่ถึง
เราแบ่งขายออกว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะเนาะเราปลูกสะสมสายพันธุ์โอ้ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ได้หมด
โอเค